โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันกับหน้าที่แล้วของ Eternal Nightfall เนี่ย แล้วก็มาดูกันว่าตอนเนี้ยเหล่าฮีโร่เนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ในขณะที่เมืองเนี่ยโดนแวมไพร์บุก โดยเรามาเริ่มกันที่หน้านี้ก่อนละกัน EP นี้ ก็คือหน้าของ 4 พลังกลกายสิทธิ์ทีม Fantastic Four นะผมเขากำลังทำอะไรกัน ชื่อตอนว่า at your service นะผม ก็คือพร้อมรับใช้บริการนั่นเอง ขอต้อนรับสู่ Baxter Building ผมคือ Humanoid Experimental Robot B-Type Integrated Electronics หรือที่คุณเรียกกันว่า Herbie ก็คือตัวหุ่นยนต์ที่อยู่ในทีม Fantastic Four นะครับผม เราเข้าใจว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งรีบในจังหวะนี้ ในขณะที่เมืองนิวยอร์กกำลังตกตะกำลำบาก คุณกำลังมองหาเหล่า Fantastic Four เพื่อช่วยเหลือ แต่โชคไม่ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเหล่า Fantastic Four นั้นกำลังติดงานปัญหากับอื่นๆอยู่ เริ่มกันที่คนแรกนะครับผม ดร. Reed Richards AKA Mr. Fantastic เขากำลังทำงานอยู่ในห้องแลบที่กำลังทำการสร้างรุ่น prototype ของ Time Stream Reintegrate Device ก็คืออุปกรณ์เกี่ยวกับควบคุมเวลานั่นแหละ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไง ด้วยการช่วยเหลือของคุณโทนี่ สตาร์ก AKA Iron Man ถ้าอุปกรณ์เป็นไปตามแผนมันจะทำการตามทฤษฎีก็คือย้อนความเสียหายที่เกิดจาก multiverse พันกันเขาใช้คำว่าประมาณนี้ และก็ยังมีหวังด้วยว่ามันจะสามารถทำลายคำสาปที่ล็อกเมืองนิวยอร์กซิตี้ในขณะนี้ไว้ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเขาจะมีพลังที่สามารถยืดหยุ่นได้ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะตึงเกินจนสติแตกได้เลยแหละ ประมาณนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะแปลว่าประมาณนี้ ก็คืองานเครียดเลยรีริชาร์ดตอนนี้สำหรับซูซานสตรอม AKA Invisible Woman ขณะนี้เธอกำลังทำภารกิจอยู่ใน Central Park ที่กำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างของแวมไพร์พวกเหล่าทหารของแวมไพร์ด้วยพลังพิเศษของเธอที่สามารถ stealth ก็คือล่องหนนะครับทำให้เธอสามารถเข้าไปล้วงข้อมูลได้ออกมาเป็นกระตักเลยทีเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอจะต้องเผชิญกับความอันตรายที่มากกว่าทั้งครอบครัวของ Fantastic Four เลยทีเดียว ก็คือด้วยความที่เธอมีพลังล่องหนนะครับ เขาก็ต้องเข้าไปแนวหน้าไปล้วงข้อมูลเอาข้อมูลมาให้รีริชาร์ดมาวิจัย คนต่อมานะครับ น้องชายของเธอจอห์นโจนาธานสตรอม AKA Human Torch กำลังลาดตระเวนไปกับ Spider-Man AKA ไม่พบก็คือเป็นความลับนะครับผม ก็คือปีเตอร์ของเรานั่นเองกำลังทำการช่วยชาวบ้านที่กำลังตกตะกำลำบาก และก็ทำการรวบรวมฮีโร่คนอื่นๆ เพื่อเข้าทีม และตอนนี้อย่างที่เรารู้กันว่าดวงอาทิตย์ไม่มีอยู่อีกแล้วสำหรับจอห์นนี่สตอมนั้นเขาเป็นไฟที่ทำให้เมืองทั้งเมืองยังมีความหวังอีกครั้ง จอห์นนี่สตอมกลายเป็น beacon แห่งความหวัง ก็คือเป็นแหล่งรวมความหวังในขณะที่ยามมืดมิดนั่นเอง และถือเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งเพื่อเป็นการเตือนต่อศัตรูร้ายที่มาจากเงามืดก็คือพวกแวมไพร์นั่นเอง คนต่อมาครับผมเบนจามินกริม AKA The Thing นะครับผมเขากำลังไปทำการรวบรวม supply ที่กำลัง ลดลงอย่างมากในที่แมนฮัตตันด้วยความสามารถในการบินของเขานะผมก็คือ Expert Pilot นะ skill บินของเขานั่นแหละ ทำให้เขาสามารถทำให้งานราบรื่นมากขึ้นบวกกับ พลังสุดแข็งแกร่ง ที่ผิวหนังเป็นหินนั่นเองและด้วยคุณประโยชน์พลังของเขานั้นทำให้เขาสามารถช่วยพลเรือนได้มากกว่า100ชีวิตด้วยตัวของเขาเองเพียงคนเดียวและยังรวบรวม sample ที่มีมูลค่านำกลับมาให้ริชาร์ดได้ วิจัยต่อแล้วในนี้ก็คือเขาใช้คำว่าแร่โคโรโนเวียมปะน่าจะใช่ แร่โคโรโนเวียมนะผมเอาไปวิเคราะห์ด้วยสมาชิกทั้งหมดของ Fantastic Four พวกเขาจึงปล่อยให้ผมดูแลประจำวันที่นี่ณตึกแบ็กสเตอร์ผมหวังว่าผมจะสามารถช่วยพวกคุณได้ไม่มากก็น้อยแต่ผมเกรงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้จะไม่ราบรื่นสักทีเดียวผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะดีสำหรับพวกเราถ้าหากเรายังอยู่ในกำแพงกักกันที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะที่แห่งนี้ขอบคุณสำหรับความอดทนของพวกคุณกรุณานั่งรอที่ห้องพักในขณะที่พลเมืองกำลังมองหา การช่วยเหลืออยู่คิวของคุณคือคิวที่ 1961 ก็คือ คงมีคนไปร้องขอความช่วยเหลือที่ตึกแบ็กสเตอร์เพียบเลยครับก็คือคนนี้ ก็คือเรา อารมณ์เหมือนเราไปคุยกับหุ่นยนต์ เฮอร์บี้แหละเราได้คิว 1961 โอ้โหหนักเลยครับจังหวะนี้ นะสรุปแล้วก็คือให้รู้แล้วว่า ทีมงาน Fantastic Four เนี่ยก็คือ กำลัง กระจายกันไปทำคนละทีมเลยจะมี Human Torch เนี่ยก็คือบวกกับ Spidey เลยก็คือช่วยกัน ปราบหล่อร้ายนะโอเค เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องยังไม่คืบหน้ามากเดี๋ยวตอนหน้า ตอนต่อไปเนี่ย EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแปลทีเดียว3อันเลยก็คือแปลทีละหน้าเราจะแปลไปทีละหน้าหน้าหนึ่งมี4รูปก็ อ่านให้ครบ4เลย โอเคว่า EP ละแผ่นอ่ะเนี่ย EP นี้แผ่นหนึ่งโอเค ก็คงจะ 3-4 EP ไป ไว้เจอกัน